สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตล่าสุดลลนา สุลาวัลย์ ชีวิตล่าสุด อดีตนางเอกดังลลนา สุลาวัลย์หลังอำลาวงการบันเทิงไปอย่างถาวร หลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับลลนา สุลาวัลย์เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และได้รับฉายาว่านางเอกหลายสิบล้าน และนางเอกเขี้ยวเสน่ห์ อีกทั้งลลนา สุลาวัลย์ยังมีผลงานอย่างมากมายต่อเนื่องในวงการบันเทิง และยังได้ประกบคู่พระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงมานับไม่ถ้วน แต่ที่เห็นจะเป็นคู่ขวัญก็คงหนีไม่พ้นสรพงษ์ชาตรี ที่ได้เล่นละครด้วยกันกว่า 20 เรื่อง ปัจจุบันลลนา สุลาวัลย์อำลาวงการบันเทิงไปอย่างถาวรแล้ว และได้กลับบ้านเกิดที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ไปประกอบกิจการเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง ชื่อร้านลลนาคิทเช่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดเลยก็ว่าได้ หากวันนี้ใครที่คิดถึงลลนา สุลาวัลย์ทางเราจะพาไปชมภาพปัจจุบันลลนา สุลาวัลย์จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ